ช่อง YouTube P&P Channel มื้อนี้สิพาไปเบิ่งร้านกาแฟร้านหนึ่งชื่อว่าร้านกาแฟหลักสี่สิบ ร้านกาแฟหลักสี่สิบตั้งอยู่บ่อนใดวะติร้านกาแฟหลักสี่สิบมันก็ตั้งอยู่เลยหลักสามสิบเก้าไปนั่นล่ะแล้วหลักสามสิบเก้ามันอยู่บ่อนใดล่ะมันก็เลยหลักสามสิบแปดนั่นล่ะอ้าวแล้วหลักสามสิบแปดนั่นมันอยู่ไสล่ะหลักสามสิบแปดนั่นก็คือที่ตั้งของตาดฟานหรือน้ำตกตาดฟานถนนสายปากเซปากซองเมืองปากเซไปหาเมืองปากซองแขวงจำปาสักนั้นระยะทางห้าสิบหลักหรือห้าสิบกิโลร้านกาแฟหลักสี่สิบก่อนถึงเมืองปากซองสิบกิโลหรือสิบหลักร้านกาแฟหลักสี่สิบเลยน้ำตกตาดฟานไปสองหลักหรือสองกิโลนั่นเองอยู่เบี้ยงขวาถ้าท่านไปเที่ยวตาดฟานแล้วออกจากตาดฟานมาเลี้ยวเบี้ยงขวาไปสองหลักก็จะเจอก็จะพ้อก็จะเห็นห้านกาแฟหลักสี่สิบห้านกาแฟหลักสี่สิบนี่ก่อนจะถึงตาดเยื้องประมาณบ่ถึงหลักหนึ่งห้านกาแฟหลักสี่สิบห่างจากทางเข้าตาดเยื้องประมาณแปดร้อยเมตรบ่อนนี้เพิ่นเป็นสวนกาแฟเป็นไร่กาแฟรับคั่วกาแฟผลิตกาแฟผลิตชาคั่วชาขายเป็นบ้านพักโฮมสเตย์อยู่ด้านหลังรับคั่วตามอุณหภูมิของท่านตามเวลาของท่านสั่งได้ตามใจชอบคนไทยส่วนมากคนไทยส่วนหลายไปกะสิบ่ฮู้จักเฟ่ห้านนี้พอเข้าไปในห้านเพิ่นส่วนมากส่วนหลายกะสิพ้อแต่ฝรั่งเพิ่นฮู้จักกันเนื่องจากว่าเพิ่นขายผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกผลิตภัณฑ์พื้นบ้านฝรั่งนั่นสิฮู้สิฮู้จักแล้วก็สิเดินทางมากินมาซิมถ้าใกล้ถ้าทัวร์ที่มากับฝรั่งเพิ่นก็สิพาฝรั่งไปแวะถ้าทัวร์ไทยก็สิบ่ค่อยพ้อบ่ค่อยเห็นเนื่องจากว่าด้านหน้าติดถนนมันสิเป็นฮกๆประมาณนั้นเห็นบ่นั่นด้านหน้าเด้นั่นฮกๆเป็นฮูเข้ามาจ้องป้องแต่ว่าด้านหลังก็สิมีโรงสีกาแฟสีกระเทาะเปลือกออกจากเมล็ดก่อนสิเอาเมล็ดไปตากด้านหลังของร้านกาแฟเพิ่นก็สิเป็นบ่อนคั่วชา บ่อนผลิตเม็ดกาแฟบ่อนโฮมสเตย์แล้วก็สวนกาแฟว่าซั่นเถาะผู้มักนอนในสวนกาแฟก็มา มา มานอนโฮมสเตย์เพิ่นได้นะครับส่วนหลายก็ เพิ่นก็ รับนักท่องเที่ยวอันนี้คือโฮมสเตย์ว่าซั่นเถาะโฮมสเตย์ เป็นบ้านโฮมสเตย์อยู่ด้านหลังเอ่อร้านกาแฟเพิ่นด้านหลังร้านกาแฟเพิ่นก็เป็นสวนกาแฟก็สิร่มรื่น นักท่องเที่ยวที่เข้าไปเบิ่งนั่นก็สามารถถ่ายรูปได้เบิ่งได้แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าห้ามหยิบห้ามจับห้ามคนกาแฟห้ามคนชาเพิ่นมาเถาะเพิ่นตากไว้นำเดินนำตารางเฮือนเพิ่นหมู่นั่น เอออันนี้คือป้ายห้ามป้ายเตือนว่าอย่าไปจับอย่าไปสัมผัสเด้อเพิ่นติดไว้น้อยๆนะครับเวลาเพิ่นให้แล้วเพิ่นให้ใหญ่ๆเลยเด้อคันผู้ใดไปจับไปบายของเพิ่นใต้ถุนหรือตารางเฮือนที่เป็นโฮมสเตย์เพิ่นก็ตากเม็ดกาแฟว่าเถาะที่เพิ่นสีแล้วที่เพิ่นกระเทาะเปลือกแล้วก็ตากไว้นำหมู่นี่ล่ะ จักว่าเพิ่นเก็บมาแต่มื้อใดแน่เพิ่นก็ตาก กองร่วมกันอาญะไว้นี่ล่ะเพิ่นก็สิมีวิธีคัดแยกของเพิ่นอยู่หั่นละ ได้สอบถามได้พูดคุยกับเพิ่นผู้ขัวเพิ่นว่าขัวแทบบ่ทันได้บางช่วงบางเวลากะ อ่าเมล็ดกาแฟก็ออกบ่ทันเพิ่นก็ต้องได้ไปเอานำสมาชิกเอ่อเอานำชาวกสิกรรมนะครับที่ผลิตอยู่อ้อมข้างอ้อมแอวเพิ่นอ้อมแอมใกล้ๆเพิ่นนี่ล่ะเอามาเอาเม็ดมันมาแล้วก็คั่วตามออเดอร์ที่มีอยู่อย่างหลวงหลาย ที่ฮ้านเฟ่ของเพิ่นนอกจากเพิ่นขายเฟ่แล้วเพิ่นก็ขายเบเกอรี่ขายอาหารตามสั่งขายพวกข้าวเปียกนำฮ้านเฟ่ของเพิ่นก็มี Wi-Fi บริการส่วนหลายก็เห็นฝรั่งมานั่งนะครับนั่งแช่โดนๆก็ เพิ่นก็สั่งอาหารตามสั่งกินสั่งเฟ่กินนั่นเถาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่บ่มีบ่อนไปที่บ่อยากไปไสก็นั่งแช่อยู่เบิดมื้อได้เพราะบรรยากาศมันดีอากาศมันเย็นบ่อนนี้ หลักสี่สิบก่อนถึงเมืองปากซองสิบหลักหรือสิบกิโลเอสเปรสโซ่ฮอนเพิ่นขายจอกหนึ่งสิบห้าพันนะครับเป็นราคายุติธรรมนะครับราคามาตรฐานทั่วไป ถ้าท่านไปเที่ยวยังตาดฟานนะครับในตาดฟานนั่นก็มีห้านเฟ่หรือห้านกาแฟ คันท่านกินบ่อิ่มบ่หนำใจออกจากตาดฟานมานะครับเลี้ยวขวามาสองกิโลหรือสองหลักเท่านั้นก็จะเจอร้านกาแฟร้านนี้ก็เขามากินมาซีเบิงได้อีกขอขอบคุณสำหรับการติดตามชมในค่ำคืนนี้ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆสบายดี